หนุ่มนานาไทยมาสวัสดีครับ วันนี้เราจะเล่นหิมะกันครับ Come on, Asher.
ถุงมือมามีหายไปไหนก็ไม่รู้หนึ่งอัน เออฮั่นเนี่ยลูก ถุงมือมามีตกเหี่ยฮั่นอัน ขาวโจ๊ะโพเลยจ้าวันนี้เจ้า ฮู้ เย็นสบายขนาด แอสกาหนาวก็ครับ นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมมาละ เข้า เอาหิมะมาขวางเซมามี่วะ เอาไอเน็ตเหรอ นอนกิ้งนอนเกียร์กันท่าน ว้าว หนาว เย็นเลยเนาะลูกเนาะ เย็นสบายขนาดเลยเนาะ
This is not
โอ้ย ถุงมือมามี่กลายเป็น น้ำแข็งหมดแล้วลูก เน่ต้องเจอมามี
Ah, brother.
เฮ้อ หนาว พันได้ก็ลูกหิมะ ไปหาไปต้มสุกี้ก่อนเดี๋ยวก่อนลงมาเล่นไหมครับ อิดห่อน กินข้าวก่อนไปลูกไปเดี๋ยวก็มาเล่นไหม เดี๋ยวก็มาปั้นสโนว์แมนไหมบ่ได้เลี้ยง ปั้นบ่ได้